นับตั้งแต่วินาทีแรกที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศคว้าตัวบรูโน่ เฟอร์นันเดสอย่างเป็นทางการมาจนถึงตอนนี้ ปีศาจหมายเลข 18 ก็เพิ่งจะสวมยูนิฟอร์มผีแดงได้เพียง 55 วันเท่านั้นครับ ว่ากันตามตรงเวลาไม่ถึง 2 เดือนณ Theatre of Dream เฟอร์นันเดสยังถือว่าเป็นนักเตะใหม่ป้ายแดงด้วยซ้ำ แต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนเห็นเหมือนกันคือไทม์ไลน์ 55 วันที่ผ่านมาหมอนี่มีเรื่องให้เด็กผีได้พูดถึงแทบทุกวี ฝีเท้าที่เข้ามาเติมเต็มสิ่งที่ทีมตามหามานาน ออร่าผู้นำที่สมกับราคาอดีตกัปตันทีมสปอร์ติ้งลิสบอน หรือช็อตห้าวเป้งจุ๊บปากใส่เป๊ปกวาร์ดิโอลาและหมอรางวัลตอบแทนผลงานส่วนตัวตั้งแต่เดือนแรก ทุกอย่างนับหนึ่งจากการประเดิมสนามให้ยูไนเต็ดในเกมเปิดบ้านรับวูฟแฮมป์ตันเมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ แมตช์ดังกล่าวจังหวะการเล่นจ่ายบอลและพยายามจะสร้างสรรค์เกมของบรูโน่ดูจะยังไม่ลงล็อกเท่าไหร่ มันก็แง่ละเขาเพิ่งเปิดตัวกับแมนยูไม่ถึง 72 ชั่วโมงเลยด้วยซ้ำ แต่ประเด็นที่ทำให้ RedArmy ยิ้มมุมปากคือพรีเมียร์ลีก 4 เกมต่อจากนั้นหมอนี่ดันปรับตัวได้อย่างรวดเร็วบรูโน่มีส่วนกับผลงานไร้พ่ายของทีมทั้งหมดเบ็ดเสร็จแล้วเจ้าตัวออกสตาร์ท 5 นัดแรกในลีกด้วยฟอร์มยิง 2 จ่าย 3 ความโดดเด่นในสนามแบบนี้มันมากพอจะชนะใจเด็กผีครับ ท้ายที่สุดบรูโน่ได้รับคะแนนโหวตไปถึง 80% คว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเดือนกุมภาพันธ์ของสโมสรแบบไร้คู่แข่ง คือมาเดือนแรกได้ขนาดนี้ถือว่าเซอร์ไพรส์แล้วนะแต่บอกเลยว่านี่แค่น้ำจิ้ม เพราะล่าสุดไม่กี่วันก่อนเพิ่งมีการประกาศว่าเฟร์นันเดสสอยรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนของพรีเมียร์ลีกไปครองอีกรางวัลที่สำคัญเขากลายเป็นนักเตะคนแรกของยูไนเต็ดในรอบ1 ปีที่ทำได้ต่อจากมาคัส แรชฟอร์ด นี่คือผลตอบแทนในแง่ของฟอร์มการเล่นในสนาม ตัดภาพไปที่บุคลิกส่วนตัวก็ต้องบอกว่าไม่ธรรมดา กับเพื่อนร่วมทีมนี่คือคนที่คอยบัญชาการเกมและคอยสั่งการเพื่อนในสนามหรือหาญกล้าทำท่าจุ๊บปากใส่เป๊ปในเกมเจอแมนซิตี้ล่าสุด จะมีนักเตะสักกี่คนที่กล้าทำอย่างนั้นกับยอดคนอย่างกวาร์ดิโอลา สิ่งที่บรูโน่แสดงออกทำให้เราเห็นว่าเมื่ออยู่ในสนามเขาไม่กลัวที่จะต้องเผชิญหน้าไม่ว่าคนนั้นจะเป็นใครก็ตามหากล้ำเส้นก็พร้อมชนได้เสมอ เวลาแค่เดือนกว่าบรูโน่สถาปนาตัวเองเป็นผู้นำที่ทุกการกระทำของเขามีผลกับทุกคนในสนาม เห็นได้ชัดว่าเมื่อลงเล่นเขามีอิทธิพลกับทีมเพียงใดมีความเป็นผู้นำจนบางทีเราอาจจะลืมไปแล้วว่านักเตะคนนี้เพิ่งย้ายมาร่วมทีมแค่50 กว่าวัน ยิ่งไปกว่านั้นในยุคที่โควิดกำลังระบาดนักเตะหลายคนกำลังพักผ่อนตัดภาพมาที่บรูโน่เขาใช้เวลาอยู่บ้านด้วยการซ้อมบอลกับดาโล เห็นได้ชัดเลยว่าฟุตบอลมีส่วนสำคัญกับชีวิตบรูโน่เพียงใด เอาล่ะครับ มาถึงตรงนี้ชีวิตบรูโน่กับยูไนเต็ดหนทางยังอีกยาวไกล ยังมีอะไรต้องเจอกันอีกเยอะ เราไม่รู้หรอกว่าบรูโน่จะพายูไนเต็ดไปได้ไกลแค่ไหน แต่สำหรับ 55 วันที่ผ่านมา ต้องบอกว่าโคตรมันเลยว่ะบรูโน่